มาริโอ้ เมาเร่อพระเอกซุปตาเบอร์หนึ่งยืนช่วยแม่ขายของกลางห้างเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกซุปตามาริโอ้ เมาเร่อพระเอกหนุ่มที่ใครหลายๆคนต่างยกให้เป็น number one ในดวงใจไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือมีนักแสดงหน้าใหม่เข้ามาก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาแทนที่หนุ่มคนนี้ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุผลที่ใครๆต่างก็รักมาริโอนั้นคงจะหนีไม่พ้นกับความน่ารักเป็นกันเองของเจ้าตัวที่เรียกได้ว่าแม้จะโด่งดังระดับประเทศแต่กลับไม่หยิ่งไม่ถือตัวเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าใครจะเรียกก็ยินดีที่จะหันไปยิ้มให้ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของมาริโอไปช่วยคุณแม่ขายของกลางห้างโดยคุณแม่ของมาริโอนั้นได้นำโรลออนสารส้มไปขายซึ่งเป็นธุรกิจคุณแม่ของมาริโอที่ขายมานานแล้วทั้งนี้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่ามาริโอนั้นหล่อน่ารักและเป็นกันเองสุดๆขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ